เหี้ย
เออ
แม่งโคตรแรงอ่ะ
เวอร์วังมากไอ้สัส
เม็ด
เข้าหัวก็นัดหนึ่งล่วง
เม็ดเดียวล่วงเอาคิดดูรวด
แต่มันเข้าตัวเกาะแตกเกือบตายอยู่
เออ โหกระสุน 400นัด
เข้าหัวเดี๋ยวก็เรียบร้อย
เก็บมาทำควยเลยเยอะแยะมันนี่กู
เฮ้ยมันโดดมามันโดดมาเพื่อน
ไม่น่ากู
เฮ้ย
เฮ้ยระวังหลังตอกหลัง
โอ้ยมันเอากู
เข้ามาก่อน
เอ้ยมันมีตัวเกาะแดงด้านบนนั้นสองตัว
ซ้ายมันตายยังเพื่อน
ตัวนึงเกาะม่วง
ฮอริซอนตายยัง
ยัง มันไปไหนแล้ววะตัวข้างกูเนี่ย
สองตัวนะอยู่ฝั่งนั้น
เอ้ยอยู่บนหัวอยู่บนเอ้ยอยู่หน้ากูเลย
อยู่บนหัวพวกมึง
ก่อแตกก่อแตกเฮ้ยมันบินมันบิน
เรายิง
เหี้ยเกือบตาย
มันโดดลงมาโดดลงมา มึงอยู่กับมึงต๊อกว่ามึง อยู่บนหัวมึงโอ้โห
ก็มันยิงสะกดว่ะ
กูตาย โอ้ ตายบ้านในบ้านอ่ะเนี่ยอยู่ในบ้านเลย
มันชาร์จก่อนเสร็จแล้วในบ้านในบ้านในบ้าน
ล่วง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 
สวย
เดี๋ยวเรือบนเขาอุ้ย
ใช่ใช่บนเขาโอ้โหสัตว์เอ้ย
โอ้อันนี้ตีใหม่ปะเนี่ยโอ้โห
อีกฝั่งนึง
ว่าตีใหม่ว่ะ
ถูก
เกมสนุกไอ้สัส
ชุบตัวเองก่อน
เดือด
โอเค
ครบเลยครบเลย
โพด
ยังไม่ลงมันยังไม่ลง
ช่วยตัวเองได้เหรอ
มันอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
ไอ้เหี้ยกูไม่ ชิบหายละ
โอ้โห
ขอแดง
ไม่มีชาร์จเกาะไอ้เหี้ย
อะไร กูมีโทรศัพท์หลุด
กูต้องเข้าวงอ่ะไอ้เหี้ย
ดับแล้วดับแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บ
สามตัวไอ้สัส
สามตี้เอ้ยเออสองตี้
พอไหมพอไหมกูจะอันติไปเลย
เอาดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เพื่อนมา
มาแล้ว
โอ้ยิงโดนด้วยไอ้สัส โอเคเยส
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป สวย
ไม่ใช่มาเจอครับ
เฮียมันโปรเพเย
เฮ้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยบ้านนี้ไกลบ้านนี้ไกลบ้านนี้นอกวงบ้านนี้นอกวงยา
เออว่ะ ปั๊มก่อก่อน เฮ้ยมันบินปะน่ะ
ไม่น่าเก็บวงมึงว่ะใช่ใช่มันบิน
กูอยู่กูเอาอยู่ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ดอกอะไรก็ได้อะไรก็ได้ เอาวงก่อนเฮ้ยมันมีตัวบินมามันมีตัวบินมาด้านหน้า
เฮ้ย ด้านหน้า เอาไหมหรือว่าไง
ขอปั๊มอะไรก่อน
โอ้โหที่เดิมไปไหนก่อน โอ้
โอ้โหเป็นแสนไอสัตว์
เล่นใต้เนินนี้ได้เพื่อน
ขอปั๊มก่อนนะขอปั๊มก่อนนะ
กูไม่มียาว่ะกูไม่มียากูไม่มียา
เออ มีอาเล็กโอ้โหไม่เห็นละ เล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อน มันชาร์จมึงเหรอตอก
ยัง
เหลือหนึ่งยาว เอาแม่เอา บนหัวนี่ยังไม่เห็นเราใช่ไหม
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน เราอยู่ในวงเพื่อนไม่ต้องรีบ
เอาเลยปะ หรือยัง
ไม่มันจะบวกกันอยู่
กูไม่มียา
กูอยากทิ้งให้มึงอย่างเลยวะ
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันเห็นมึงยัง
เห็นแล้วแหละมันเห็นแล้วแหละ
เฮ้ยมาเห็นกูมาเห็นกู
มันเห็นมึงนอกว่ะ
โอ้โหมันเอาว่ะ
ต้องโดนหน่อยดิวะโดนตัวเคเบิลก่อแตก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันไม่เอามันไม่เอา
เคเบิลก่อแตก เออ
ตอนนี้เหลือสามตี้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
คือกูหมดทุกอย่าง
อุ้ย
แนวปั๊ม ถ้าบวกขอวอลสุดท้ายอะ
ไปไปไป
กูมีอันติกูมีอันติ
แล้วมันเอาเหรอน่ะ
มันได้ปะ
คิวกู
โอ้โหอะไรน่ะ
วางหัวแตกนะเพื่อนตายเลยนะไอ้เหี้ย
กูไม่มียาไอ้เหี้ย <laughs> ทำไงวะเนี่ย โยนมาที เฮ้ยสแกนโดน เฮ้ยมิตี้นี้มันจะอ้อมกูมา
เราน่าจะโดน มันน่าจะโดนขวาปิด แต่ซ้ายก็เล่นไม่ได้แล้วปะวะ ดูดิดามกระโดดดูดิ กระโดดเฉยๆอะ
โดน20
ได้ปะ เล่นขวาเนี่ย
กูไฟครอบมันไหม
ไป โอ้ย
ครบหน่อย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 
ไปอยู่ตรงนั้นแหละ
มาโดนไอตีกูมาโดนไอตีกู
มาเลยมาเลยมาเลย
ข้ามา
มันอยู่ตรงนี้เลยหน้าเราปีนขึ้นไป
เออหน้าเราเลย ปีนขึ้นไปเจอเลย
เออแต่เราเล่นได้เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ
ขอยาขอยา ขอยาขอยาขอยา
ยากูหมดยา
ไปไปไป
เอา กูจะไม่ชาร์จนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าโผล่อย่าโผล่ ตีนั้นมันยังไม่
มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
รู้ตำแหน่งไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวกูเล่นให้เล่นให้
วอท้ายแล้วนะเพื่อนเฮ้ย
เออ ตัวปลอมปะวะว่าตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม อุ้ยไอ้เหี้ย
มีตี้หนึ่งชิดหินนี้นะ
ใช่ตี้ขวาแล้วก็ตี้หน้าเรา
เออ
เดี๋ยวรอบวกทีเดียวรอบวกทีเดียวกูไม่มีปั๊ม
มึงเห็นคอนเทนเนอร์สีฟ้าปะเราต้องไปอยู่ตรงนั้นปะ
ได้นะ
ไปได้นะ
แต่
แต่ตอนวิ่งไปจะไม่โดนขวาเคมเหรอวะ
กูลองคิดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่เฮ้ย
หินนี้หลังหินนี้ก็มีเพื่อนหลังหินนี้
ใช่ใช่เอ้ยมันมีตัวมาจะเอาเรา
เฮ้ยมัน ไม่ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
เนาะ จัดเจ็ดแม่
ไอ้เชี่ยวอลสุดท้ายละ
ทางไหนดีวะ
อันติ กูน่าจะทันอยู่อันติกูน่าจะทันอยู่ น่าจะนะน่าจะนะ
นี่กูทางได้นะเพื่อนเนินต่ำอุ้ยเหี้ยไม่ใช่ละกูมันปีนหินเลยว่ะไอ้หน้าแปด เหี้ย มันอยู่บนหินเลยเหี้ย
ใช่ใช่ใช่น่ะมันกำลังปีน
เราต้องต่อยไหมวะมันฟรีเกินตัวหินอ่ะโอ้โหแม่ง
โอ้ โอ้มองไอ้เหี้ย
กูยิ่งไม่มีชาร์จด้วยนะไอ้เหี้ย
วงบีบเราด้วย
เกาะแดงไอ้เหี้ย อติกูไหม อติกูไปไหม
อันตีบินเหรอ
เออ
มันจะตายอะดิถ้าบินอะ เฮ้ย
โอ้
บินไหมล่ะบิน
เฮ้ยมันจะปีนมันจะปีน
บินบินตามบินบิน
ไปกันบินแล้วบินมา
พิมพ์
พี่
ไปไป
บินแล้วก็
เฮ้ยมึงโอ้โหอยู่นอกวงไอ้เหี้ย
ไอ้
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ชาร์จได้ปะวะ
ชาร์จได้ชาร์จได้
20วิ เฮ้ยกูไหล
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูเฮ้ยอ๋อ
ลงเลยลงเลยวัดเลยวัดเลย
กูไหลกูไหลกูไหล
ไอ้เหี้ย กูไหลตก
กูไหล
อะไรเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
คือเหี้ยอะไรวะ อยู่บนหินแล้วมัน
โอ้ อะไรวะ
ขยับไม่ได้
เออ ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แต่ตี้บนนั้นมันก็บินหนีไปแล้วทำไมเราไม่เข้าไปยึดแทนวะ
นั่นดี
ยึดบ้านแทน ตอนนั้นมันคิดไม่ทันไอ้เหี้ย
อะไรนะ